Good morning French fry chicken and you. Good morning French fry chicken and you. วันนี้ผู้ดีอังกฤษกระแดะนะครับ ผู้ดีอังกฤษกระแดะอยากกิน แซนด์วิชเลยทำเองอยู่ที่ห้องนะเลยทำเองอยู่ที่ห้องนะครับแซนด์วิชแซนด์วิชเหรอ <laughs> นี่ครับเป็นแซนด์วิชนะครับ ใส่ งาดำนะครับ ใส่เนย ใส่ผัก แล้วก็ใส่ความรักเข้าไปเนาะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้ง นี่ทำเองนะครับ ขอบอกนะครับ มีมะเขือเทศนะครับ มีซอสแบบนี้นะครับ เช้ามาเราก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ เพื่อให้แบบชีวิตมันได้เผ็ดร้อนอ๋อร้อนจริงเหรอเจ๊เจ๊ร้อนลุ่มโอ้ขยโยขยโย <laughs> มีอะไรนะ มีโบด้วย เพราะว่าผักมันเยอะไงครับ เลยมีหูกระต่าย อ๋อจริงเหรอ <laughs> แล้วก็ใส่ซอสนะครับ ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับ ดูนะครับทำเองผักเยอะๆเน้นๆ แล้วมันจะเลอะไหมเจเจ ดูนะ ดูเสียง ไอ้ยาร่อยจัง ทานผักเยอะๆครับ มื้อเช้านะครับ เอาละพูดเลยใช้มือแล้ว ตามด้วยกาแฟนะครับ กาแฟผมจะทานกาแฟดำนะ เพราะผมตัวดำไม่ใช่เพื่อสุขภาพไม่ใส่น้ำตาลนะครับ กาแฟดำ ดื่มครับ อร่อยมาก นะครับทำเองกินเองอย่างมีความสุข เลยส่งความสุขให้กับคนอื่น วันนี้นะครับ ทำ แซนด์วิช กับกาแฟช่วงเช้าเพื่อสุขภาพ ส่งความสุขจากใจเท่านี้จากหนุ่มหน้ามนคนหน้าปัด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 เจเจครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ